Forex เนี่ยมันมันไม่สามารถทำให้เรารวยได้ แต่ผมบอกเลยว่า Forex เนี่ยข้อดีของมันข้อเดียวเลยนะครับ มันเป็น routine มันคือทำสิ่งซ้ำๆ สมมตินะหุ้นผมเจ๊ง ธุรกิจผมเจ๊งไป สาม รอบแล้วครับ ก่อนหน้านี้มีอีกสองแบรนด์นะ คือสมัยก่อนเคยเห็นไหมครับ คนจะทำธุรกิจแล้วสำเร็จเนี่ยล้มเสร็จกลับไปทำงานประจำใหม่นะ เก็บเงินทำงานประจำหลายปีเลย ตัดสินใจลาออกไปทำธุรกิจเจ๊ง กลับไปทำงานประจำใหม่ แล้วก็กลับไปเก็บเงินใหม่อะแต่ทำไมผมเจ๊งไปสองแบรนด์ผมยังไม่เลิก ผมยังมีเงินตรงเนี้ยปีละสองล้าน เข้ามาเติม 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 เข้ามาเติมตลอด Forex เนี่ยมันคือ routine ถ้าผมเจ๊งกับทุกอย่าง ผมกลับมาทำท่าเดิมอะซ้ำๆอะครับได้ตลอดเวลา แล้วคืองี้ครับหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเวลาที่เราทำแล้วอะพอมันหมดกระแสแล้วอะเรากลับมาทำเหมือนเดิมเป็นไงครับ มันไม่ดีแล้วถูกไหมแต่ Forex เนี่ยมันอยู่มา หกสิบ ปีแล้วครับ คนที่เทรดท่าเดิมก็คือเทรดท่าเดิมมา หกสิบ ปีแล้ว ถามว่ามันอยู่มา หกสิบ ปี คิดว่ามันน่าจะอยู่อีก สิบ ปีไหมเชื่อไหมว่าถ้าสมมตินะดอลลาร์พัง ผมเชื่อนะครับ เราก็เทรดบิตคอยน์ได้ เดี๋ยวบิตคอยน์ก็จะวิ่งเหมือนทองเลยครับ ง่ายๆเลยว่าทองเนี่ยบิตคอยน์ก็คือทองคำดิจิตอลแต่ตอนเนี้ยที่มันเทรดไม่ได้เพราะอะไรไหมมันเหวี่ยงแรง มันเหมือนก้อนหินนะโยนลงคลองอะตุ้มมันสั่นสะเทือนเนี่ยแต่ทองคำอ่ะมันเหมือนมหาสมุทรนะครับทำไมผมถึงสามารถเปิดแล้วก็คุยกับทุกคนได้แบบสบายๆเลย แล้วก็มาปิดใช่ไหมบางจังหวะเนี่ยผมเปิดเนี่ยตั้งแต่ตอนกลางคืนใช่ไหม ตื่นเช้ามาแล้วก็มาปิดอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมผมถึงเก็บใช่ไหมแต่ปิดก่อนใช่ปะเออ เราเราเทรดจนเรารู้อะว่ามันจะวิ่งไปถึงตรงจุดไหน แล้วมันก็ลงเลยเห็นไหมมันเทรดจนมันเป็นเหมือนอวัยวะอีกส่วนไปแล้วเชื่อไหมว่าผมไม่เคยเฝ้ากราฟเลยนะหลายคนอาจจะต้องควักโทรศัพท์มาดูดูดูใช่ปะผมไม่ผมไม่เคยดูเลยเมื่อเช้าผมตื่นมาใช่ไหมครับนี่นะผมตื่นมาปั๊บผมเปิดโทรศัพท์ผมมาเข้าเลยอยู่บนที่นอนนั่นเนี่ยเนี่ยอยู่บนที่นอนนั่นเนี่ยถ่ายหน้าจอไว้เดี๋ยวไปตัดเป็นคลิปแล้วผมนอนน่ะแล้วผมนอนจริงๆนะผมไม่ได้นอนนี่ผมใส่แหวนนอนจริงๆนะเก้าชั่วโมงเห็นไหมผมไม่เคยเฝ้าเลยเห็นไม้นี้ไหมเนี่ยผมเข้าจากไหนรู้ไหม ผมเข้าจากการที่ผมมาวิ่งจบ ขึ้นรถมาเปิดโทรศัพท์แล้วมาเข้า แล้วก็ปิดมาปิดอีกทีตอนเช้า
แสดงว่าก็ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนว่าอยู่ในหัวอยู่ว่าเรามองปุ๊บคิดถึงหน้าเทรดเลยนะเราเข้าได้เลย
มันเหมือนมันอยู่มันลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเราแล้วอะครับ